สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าครบรอบ 135 ปี วันนี้เวลา 9:39 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งประดิษฐานณศาลาวงกลม จากนั้นทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าครบรอบ 135 ปีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงถวายสังฆทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสถาปนาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2430 บริเวณพระราชวังสราญรมย์เรียกว่าคาเดตสกูลและโรงเรียนทหารสราญรมย์ต่อมาได้พัฒนาและเปลี่ยนที่ตั้งนามเรียกขานและหลักสูตรการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาตินโยบายของกองทัพบกและสถานการณ์ประเทศถือเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษาที่ทันสมัยแห่งหนึ่งของไทย ผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบกรับใช้ประเทศชาติทางด้านการพัฒนาประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติใช้เวลาศึกษา 5 ปีมี 10 สาขาวิชาแบ่งเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต 5 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต 4 สาขาวิชาและศิลปศาสตร์บัณฑิต 1 สาขาวิชา นอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้วนักเรียนในร้อยจะต้องเข้ารับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆเช่นหลักสูตรส่งทางอากาศกระโดดร่มและหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรวมถึงการศึกษาดูงานนอกสถานที่เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้มีประสบการณ์ทันโลก เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่ร้อยตรีบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆปัจจุบันมีพลโทปิยพงศ์กลิ่นพันธ์เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ามีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 รวม 1,336 นาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานและทรงปาฐกถาพิเศษในงาน 20 ปีธนาคารสมองพลังอาสาร่วมสร้างสังคมที่เท่าเทียมผ่านระบบออนไลน์ เวลา 14:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเปิดงานและทรงปาฐกถาพิเศษในงาน 20 ปีธนาคารสมองพลังอาสาร่วมสร้างสังคมที่เท่าเทียมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในโอกาสนี้ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรวุฒิอาสาธนาคารสมองกิตติมศักดิ์ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติร่วมกับมูลนิธิพัฒนาไทยจัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงริเริ่มธนาคารสมองขึ้น สืบเนื่องมาจากพระราชดำรัสเนื่องในมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2543 ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาเรื่องธนาคารสมองเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เกษียณอายุที่มีความรู้ความสามารถจำนวนมากเปรียบเสมือนเป็นธนาคารสมองที่กระจายอยู่ในจังหวัดต่างๆได้เข้ามาร่วมสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวมของประเทศ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2543 มอบหมายให้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นหน่วยทะเบียนกลางธนาคารสมองรวบรวมข้อมูลผู้ทรงคุณวุฒิและประสานเชื่อมโยงกับเครือข่ายต่างๆเพื่อให้วุฒิอาสาธนาคารสมองได้ร่วมทำงานพัฒนาประเทศ ปัจจุบันมีวุฒิอาสาธนาคารสมองทั่วประเทศ 5,920 คนส่วนใหญ่มีช่วงอายุ 75 ปีขึ้นไปเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในสาขาการพัฒนาด้านการศึกษามากที่สุดรองลงมาคือด้านสังคมชุมชนแรงงานและด้านการเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเสมือนจริงแสดงผลการขับเคลื่อนงานของวุฒิอาสาธนาคารสมองตลอด 20 ปีที่ผ่านมาแบ่งเป็น 4 โซน โซนที่ 1 จากปรัชญาของแผ่นดิน โซนที่ 2 สู่การกำเนิดธนาคารสมองและวุฒิอาสา โซนที่ 3 20 ปีการขับเคลื่อนของวุฒิอาสาเพื่อพัฒนาแผ่นดิน และโซนที่ 4 สร้างความคิดสู่รูปธรรมที่ยั่งยืนแต่ละโซนมีวุฒิอาสาธนาคารสมองเจ้าของผลงานเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งวุฒิอาสาธนาคารสมองได้รวมกลุ่มการทำงานเชิงรุกและขับเคลื่อนงานเชิงยุทธศาสตร์ในหลายมิติตามความต้องการของหน่วยงานและชุมชนทั่วทุกภาคของประเทศสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับต่างๆและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีผลงานเป็นรูปธรรมกว่า 19,000 กิจกรรม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 8:23 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมเพื่อให้การรักษาและทำหมันสุนัขจำนวน 3 ตัวได้แก่สุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อเชลซีเพศผู้อายุ 9 ปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่เต้านมและขูดหินปูน สุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อดอลล่าเพศผู้อายุ 8 ปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกบริเวณใบหน้าซ้ายและหนังตาล่างซ้ายและขูดหินปูนและสุนัขพันธุ์คอกี้เพศผู้อายุ 8 เดือนเข้ารับการผ่าตัดทำหมันโดยพบภาวะทองแดงที่ขาหนีบด้านขวา ในการนี้ทรงงานวางยาสลบโดยทรงให้ยานำสลบและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด จากนั้นทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ก้อนเนื้องอกตามผิวหนังที่พบในสัตว์เลี้ยงมีทั้งชนิดที่ไม่เป็นอันตรายและชนิดที่มีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งเมื่อพบความผิดปกติที่ผิวหนังมีก้อนเนื้อควรจะรีบนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อวางแผนการรักษา ส่วนหินปูนในช่องปากสัตว์เลี้ยงสามารถพัฒนาเป็นโรคปริทันที่ทำให้ติดเชื้อในช่องปากและยังทำให้มีการติดเชื้อในทางเดินหายใจได้มากขึ้นสุขลักษณะในช่องปากลดลงเมื่อพบปัญหาดังกล่าวจึงควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อขอคำปรึกษาในการดูแลรักษาโรคในช่องปากต่อไป องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิระเจดีย์วัดมหาธาตุแหลมสักจังหวัดกระบี่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิระเจดีย์ณวัดมหาธาตุแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเนตรจิรปุญโญพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเป็นพระราชมงคลวชิระเจดีย์ศรีลาจารวัตนิวิตยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ ด้วยทรงมีพระราชศรัทธาทรงเลื่อมใส ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินี องคมนตรีเปิดโครงการ 45 ปีโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 9 วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการ 45 ปีโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 9 ที่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการสร้างงานและการส่งเสริมอาชีพต่อสาธารณชนให้เป็นที่แพร่หลาย มีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีพร้อมด้วยอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการหัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเข้าร่วมพิธี โครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรซึ่งได้อำนวยประโยชน์สร้างสุขพัฒนาชีวิตได้อย่างยั่งยืนอันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนที่ได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรที่สามารถพึ่งพาตนเองช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันอันจะนำไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม จากนั้นองคมนตรีได้ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง มีระเบียบวาระการประชุมอาทิการดำเนินงานของกิจการน้ำพุร้อนประจำปี 2564 ถึง 2565 การรายงานผลประกอบการสถานะการเงินแผนพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ทั้งนี้หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเพิ่มมากขึ้น สำหรับกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 9 โดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ราษฎรที่มีฐานะยากจนให้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองได้ถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัยทำเกษตรในรูปแบบหมู่บ้านสหกรณ์การเกษตรซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินสามารถสืบทอดถึงลูกหลานได้ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทั้งมีพระบรมราโชบายพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงให้เป็นสถานที่อนุรักษ์คงสภาพเป็นธรรมชาติและเป็นที่ท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาพเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น นอกจากนี้เพื่อเป็นแหล่งทุนทางเศรษฐกิจและสังคมด้วยสวัสดิการชุมชนรวมกลุ่มสร้างอาชีพรักษาประเพณีวัฒนธรรมพัฒนาระบบสาธารณูปโภคทำให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมและดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2565 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ